สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมาแนะนำทิปและก็เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันกันนะครับ ซึ่งทางช่องของเราก็จะได้นำเอาคลิปวิดีโอสั้นๆเกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์มาฝากท่านเป็นประจำสำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการแทรกรูปภาพนะครับเข้าไปในโปรแกรม Word ทำยังไงนะครับ สำหรับผู้ใช้งานมือใหม่นะครับก็ มาลองเรียนรู้วิธีกันนะครับ ก่อนอื่นท่านก็เปิดโปรแกรม Word ขึ้นมานะครับแล้วก็เปิดไฟล์เอกสารนะครับขึ้นมาก่อนนะครับ ทีนี้ท่านก็ คลิกเมาส์นะครับนะไปตรงที่ท่านต้องการที่จะแทรกรูปภาพเข้ามานะครับ ท่านอาจจะพิมพ์ตัวหนังสือก่อนนะครับนะจนเสร็จแล้วนะครับก็ค่อยแทรกก็ได้นะครับ คลิกแล้วก็ Enter ลงไปลักษณะนี้นะครับผมต้องการที่จะแทรกเข้ามา ตรงนี้นะครับ ก็ไปที่เมนูแทรกนะครับนะเมนูแทรก แล้วก็พอแทรกมันก็จะมี ตรงภาพประกอบตรงนี้นะครับกลุ่มเครื่องมือภาพประกอบตรงนี้นะครับมันก็จะมีคำว่ารูปภาพอยู่นะครับ ท่านคลิกลงไปนะครับหนึ่งทีนะครับ มันก็จะมีขึ้นมาให้เราเลือกนะครับว่าเราต้องการที่จะแทรกรูปภาพจากไหนนะครับ จากอุปกรณ์นี้นะครับก็คือจากในรูปภาพจากเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับหรือโน้ตบุ๊กของเรานะครับ รูปจากคลังนะครับนะก็ลองคลิกเข้าไปดูนะครับมันก็จะเป็นการเลือกรูปภาพนะครับจากคลังนะครับนะที่เขามีให้นะครับนะเอามาสามารถใช้งานได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น รูปภาพจากคลังนะครับคลังที่มีนะครับ ผมลองปิดไปก่อนนะครับ แล้วก็รูปภาพจากออนไลน์นะครับนะท่านก็คลิกลงไปนะครับ มันก็จะมีรูปภาพออกมาเป็นกลุ่มนะครับนะเช่น รูปภาพจาก Apple อย่างเงี้ยผมต้องการรูปภาพ Apple อย่างเงี้ยก็คลิกลงไปนะครับ มันก็จะมีหลายๆรูปแบบมาให้นะครับ หลายรูปแบบมาให้ เราสามารถที่จะค้นหาตรงนี้ได้เลยนะครับ พิมพ์ตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็จะมีรูปภาพเข้ามานะครับทีนี้ท่านต้องการที่จะแทรกรูปไหนนะครับท่านก็คลิกนะครับคลิกแล้วก็แทรกนะครับ เช่นผมต้องการที่จะแทรกรูปนี้นะครับ รูปนี้นะครับ ก็กดแทรกนะครับแทรกเข้าไปนะครับรูปภาพก็จะมาแล้วนะครับ พอรูปภาพเข้ามานะครับก็สามารถที่จะย่อนะครับ เอาเมาส์ไปชี้นะครับ แล้วก็ เมาส์เปลี่ยนเป็นหัวลูกศรอย่างเงี้ยนะครับ กดเมาส์ค้างไว้นะครับ ก็ย่อนะครับ ถ้าจะย่อตรงนี้ก็กดเมาส์ค้างไว้นะครับ ก็จะย่อนะครับ ตรงนี้ก็ย่อได้นะครับ อันนี้เป็นการแทรกจาก ออนไลน์นะครับ ถ้าจากคลังก็เหมือนกันนะครับ มาที่เมนูแทรกต้องการแทรกภาพใหม่นะครับ ก็คลิกแทรก จากรูปจากคลังเงี้ยนะครับ ก็คลิกลงไปนะครับ ผมต้องการที่จะแทรก รูปนี้เข้าไปอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลือกแทรกนะ แล้วก็ กดเมาส์ค้างนะครับทำการลาก ตัวนี้ก็จะเป็นการลากนะครับเป็นการย่อขนาดนะครับ ทั้งความกว้างแล้วก็ยาวพร้อมกันนะครับ สำหรับการแทรกภาพจาก ไฟล์ในเครื่องนะครับท่านก็สามารถที่จะไปที่เมนูแทรกนะครับ แทรกแล้วก็เลือกรูปภาพนะครับ แล้วก็ไปเลือกอุปกรณ์นี้นะครับ เสร็จแล้วท่านก็ไปค้นหานะครับอุปกรณ์ที่ท่านต้องการที่จะ ตำแหน่งไฟล์นะครับ ที่ท่านต้องการที่จะแทรกเข้ามานะครับ ผมจะไปหาไฟล์ที่ เดสก์ท็อปกันแล้วกันนะครับ ก็คลิกลงไปนะครับ ผมอยากแทรกรูปนี้ลงไปนะครับ ก็คลิกนะครับ เสร็จแล้วก็เลือกแทรกนะครับ ท่านก็จะได้รูปภาพเข้ามานะครับ แล้วก็ทำการปรับแก้ได้นะครับนะเหมือนที่ แนะนำนะครับในเรื่องของการปรับแก้นะครับในเรื่องของการย่อขยายนะครับ อันนี้ก็เป็นที่มาฝากสำหรับวันนี้นะครับ ในเรื่องของการแทรกรูปภาพนะครับเข้าไปใน Word 2021 ทำยังไงนะครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้งานดู แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องเรานะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ แล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็โปรดกดแชร์ให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ไปด้วยกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ